เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสายไล่ยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับสินค้านะครับเข้ามาใหม่นะครับ จะเป็นในส่วนของแบรนด์ Marcool นะครับ ตัวนี้นะครับผมไฮไลท์ของเขาคือนะครับยิงได้ถึง 200 เมตรนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม จะเป็นในส่วนนะครับ Marcool นะครับ6-24x50นะครับ FFP นะครับผมตัวนี้จะเป็นในส่วนของเส้นเล็งขยายตามซูมนะครับเพื่อนๆพี่นะครับผม ของแถมนะครับผมของ Marcool ตัวนี้นะครับผมฝากระดกแถมให้หัวท้ายนะครับ แล้วก็คู่มือเอกสารการใช้งานนะครับผ้าเช็ดเลนส์นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของการปรับซูมนะครับ แล้วก็ จะเป็นในส่วนของตัวปรับ set zero นะครับผมใช้แทนไขควงแบนนะครับ ตัวนี้นะครับผมอ่ะโอเคนะครับ แล้วก็จะมีท่อลดแสงแถมให้นะครับสติกเกอร์ของทางร้านนะครับ แล้วก็จะมีประแจ L นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม ก็คือนะครับ ในส่วนของขาจับรางนะครับ ตัวนี้ จะมีในแบบของ 11 มิลทรงสูงแล้วก็ 20 มิลนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เลือกได้ 1 แบบนะครับผม โอเคนะครับผมสามารถเลือกได้ 1 แบบนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถส่องได้ไกลถึง 200 เมตรกันเลยทีเดียวนะครับผมตัวนี้นะครับผมระยะการมองเห็นไกลมากนะครับผมตัวนี้แถมวงล้อปรับหลานะครับ แบบทรงหยดน้ำให้นะครับผม ซูมได้6ถึง24 เท่าเส้นเล็งขยายตามซูมนะครับผมด้านหลังนะครับ ปรับสายตาได้นะครับผมการปรับนะครับบนล่างซ้ายขวาจะเป็นแบบปรับนอก set zero ได้นะครับ ท่อเป็นท่อใหญ่นะครับ ท่อ 30 มิลนะครับผม มองง่ายสบายตา มุมมองกว้างนะครับ ด้านหน้านะครับผมด้านหน้าจะอยู่ที่ 50 มิลนะครับเพื่อนๆพี่นะครับผมหน้าเลนส์นะครับผม อ่ะโอเคนะครับผม ในส่วนของตัวนี้นะครับผมสามารถกันน้ำได้นะครับเพื่อนๆพี่ครับอัดแก๊สไนโตรเจนนะครับ อัดแก๊สไนโตรเจนนะครับไล่อากาศมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมวิธีการปรับหลานะครับ ก็ปรับหลาด้านข้างเลยนะครับผม นี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะ ถ่ายเส้นเล็งให้ชมนะครับเพื่อนๆพี่นะครับผมตอนนี้ผมปรับหลาไปที่นะครับผม ตอนนี้นะครับ20 หลานะครับผมคือต่ำที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเส้นเล็งกันนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ อ่ะโอเคนะครับผมเส้นเล็งก็ลักษณะดังภาพเลยนะครับ ตรงนี้เส้นเล็งฝั่งกระจกนะครับผม เส้นเล็งจะขยายตามซูมนะครับ เวลาซูมนะครับผมเส้นเล็งจะขยายตามนะครับเพื่อนๆพี่นะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมเบื้องต้นนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของราคานะครับ ราคาจะอยู่ที่นะครับผม 3,350 บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับผม ราคาจะอยู่ที่ 3,350 บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับ ค่าพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะครับผม เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 100 บาทนะครับผม สินค้านะครับเป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ สินค้ารับได้ผ่านการ QC จากโรงงานมาแล้วนะครับ แล้วก็ทางร้านจะ QC ให้อีกรอบหนึ่งนะครับ จะมี QC ตรงนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม แต่หากนะครับผมขนส่งนะครับทำชำรุดทำเสียหายนะครับ ทางร้านก็เคลมให้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมเคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะครับ สินค้ามีรับประกัน 30 วัน หากเสียภายใน 30 วันทางร้านเคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะครับผม หากท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อมาที่ Line ID นะครับ @jukppp นะครับผม ID Line @jukppp นะครับผม ไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ ลองทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับ วันนี้รีวิวนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ